สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะ พี่แป้งก็จะพาไปที่น้ำตกอ่างเปงอย่างเดิมนะคะ แต่ว่า พาญาติๆนะมาทานข้าวกันก่อนเนาะแวะอยู่ที่ทำงานของพ่อนะคะ พ่อ
จะ
นี่คุณอานะคะ มีอา มี พี่สะใภ้แล้วก็พี่ชาย มีป้า พี่ปอนะคะ แล้วก็อานะคะ ตอนนี้ทานข้าวกันอยู่นะคะ เดี๋ยวอีกพักหนึ่งเนาะเราจะพาไปที่น้ำตกอ่างเบงกันนะคะ น้ำตกอ่างเบงอย่างเดิมนี่ อะไรอากินอะไรคะ
เบี้ยเมืองจันทร์
ปอเปี๊ยะเมืองจันทร์นะคะใครอยากกินนะคะ มาได้เลยที่จังหวัดจันทบุรีนะ ได้กินแน่ๆนะ พี่เปรมเล่น น้องเปรมเล่นอะไรครับ น้องเปรมเล่นอะไรพาอาไปดูหน่อยสิไหนน้องเปรมเดินไป
ก่อนเพื่อนๆดูอยู่ น้องเปรมจะพาไปเล่นทรายครับก่อน
ครับไปเดินไป
ตามน้องเปรมมาบอกก่อน
นี่นะ เป็นหลานของแป้งเองนะคะ เป็นลูกของพี่ชายนะคะนู่นน้องเฟรมนี่ อันนี้น้องชายนะคะ น้องก้าวแล้วก็น้องเปรมนะ มาเล่นทรายอยู่ที่ทำงานของพ่อนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปน้ำตก เนาะรอ ญาติญาติทานอาหารเสร็จก่อนนะคะ น้ำตกเป็นน้ำตกอ่างเบงนะคะ น้ำตกที่เดิมเนาะที่คลิปที่แล้วที่เราพาไปนะคะ จากที่พี่แป้งไปมาเนาะก็มีคนติดตามมากนะคะ มีคนดูมีคนชอบใจนะคะว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาไปเที่ยวกันนะคะว่า จากวันที่พี่แป้งไปจากมาวันนี้น้ำระดับน้ำขนาดไหนเนาะนะคะ ก็จะมีเสียงข้อความเข้านิดเมื่อกี้ลืมปิดเสียงข้อความนะคะ ขอโทษด้วย